โอ้ เอาตื่นแล้วบ่สู
สภาพ
พูดถึงก็มาเลยดู เสื้อผ้าก็ไม่ยอมเปลี่ยน
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหนี่พี่เมาจัดเลยใช่ไหมเนี่ยเอากับแก้มกลับมากินด้วย
เอา คือเมาปะดิเนาะบัดนี้บ่น่ากินลายเลยมื้อนี้
บ่จังสันถอนบ่ละเอื้อย
อายกับพ่อ
อ๋อเอื้อยไปได้บ่
บ่ได้ จะฝ้าวกวนนะคนยังสมัยเราอยู่
เมื่อไหร่
หากาแฟกินดีกว่า
ก็ต้องถอนตัวเนาะ
คุณเอิร์ธคุณเอิร์ธ
ฮะ
อะไรเหน็บอยู่ที่เอวคะนั่นน่ะมานี่
อะไร ผักอะไรอีก
อะไรวะ
ไม่น่าจะใช่ผักนะคะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
กางเกงในใครวะเนี่ย
เอิร์ธกางเกงในผู้หญิงชัดๆเลย เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น ฮะ
ไม่รู้
คือดีๆคือดีๆคืนนี้ยังคืนฮะคือดี
ๆมันคือบ่ออก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไร
พี่ใครอยู่บนห้องพี่ปะเนี่ย
จะมีได้ยังไงสันไม่มี เฮ้ย แต่ว่า
แต่อะไรแต่อะไรแต่อะไร
แต่ฉันตื่นขึ้นมานะเว้ย ห้องฉันเนี่ยรกมากเลย ที่นอนเนี่ยโอ้โหเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย แล้วตื่นมาฉันก็ใส่ ผ้าขาวม้า ยังวะ
คุณเอิร์ธ พาเจ้าของเกงในตัวเนี้ยขึ้นห้อง
เฮ้ย หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่พระท่านทักเนี่ย ก็คือว่าแกจะมีแฟนเหรอวะ
โอ้ยอย่าเฝ้าขึ้นหัวเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้ก่อนตกลงผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แล้วเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อ้าวพี่เอิร์ธ เห็นของกระแตไหมคะ
ฮะ
หมายถึงต่างหูของกระแตนะคะ เมื่อคืนไม่รู้ว่าทำหล่นไปตอนไหน
ต่างหูคุณกระแตเหรอครับ
อย่าทำเป็นเหมือนเราไม่สนิทกันแบบนั้นสิคะเมื่อคืนน่ะตอนกระแตคันหู พี่เอิร์ธยังมาช่วยกระแตดูอยู่ตั้งนานเลยค่ะ
เรื่องเกงในตัวเนี้ยจะเป็นของกระแต
ขอโทษนะครับ คือเมื่อคืนเนี้ย เราสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สนิทไม่สนิทพี่เอิร์ธก็พากระแตกลับบ้านด้วยนะคะ
ฮะ
โอ้ยเมื่อคืนน่ะเราสนุกสุดเหวี่ยงเลยค่ะ
สุดเหวี่ยงเลยเหรอครับ
ใช่อะสิคะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงจนถุงแตกเลยค่ะ
เฮ้ย
เนี่ยพอถุงแตกแล้วอะพี่เอิร์ธอะก็ยังมาปลอบกระแตใหญ่เลยนะคะว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเองเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง น่ารักค่ะ
น้องคะ
อุ๊ยเจ๊โทรตามแล้วค่ะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะถ้าเจอต่างหูช่วยเก็บไว้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวว่างๆกระแตมาใหม่ค่ะฮัลโหลค่ะเจ๊
เลยไม่ได้ถามเรื่องเกงในเลยอะค่ะ แต่ก็ไม่ต้องถามหรอกนะคะขนาดถุงแตกเขายังไม่ได้สนใจเลยอะ ไปหมดแล้วสติ
คนยิ่งคิดเครียดอยู่
อ้าวพี่เอิร์ธคิตตี้กำลังจะไปหาที่บ้านพอดีเลยค่ะ
เอ้า เดี๋ยวนะครับคือเมื่อคืนนี้พี่ชวนหนูกลับบ้านด้วยเหรอครับ
โหพี่เอิร์ธจำไม่ได้เหรอคะเนี่ยเมื่อคืนเราสนุกกันออก
ฮะ
แล้ววันนี้คิตตี้จะมาแก้ตัว ก็เมื่อคืนน่ะพี่เอิร์ธบอกว่าหอยคิตตี้อ่ะแห้งเกินไปอะค่ะ
ฮะ
พอลล่าต้องมองคุณเอิร์ธใหม่แล้วนะคะเนี่ย
คิตตี้ไม่ได้ทะลึ่งนะคะคิตตี้หมายถึงหอยลายกระป๋องนะคะมันแห
อ๋อ้
งแล้วพี่เอิร์ธอะเขาไม่ชอบกินแห้งๆอะค่ะวันนี้คิตตี้ก็เลยซื้อหอยนางรมฉ่ำๆมาฝากพี่เอิร์ธค่ะ
ตกใจหมดเลย
พี่เอิร์ธจะได้โดปบำรุงด้วยเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่เอิร์ธอะเสียแรงไปกับพวกคิตตี้เยอะเลย
อุ้ย เสียแรง
น้องคะไอ้ที่ว่าเสียแรงนี่คือเสียแรงอะไรอะคะ
อุ๊ย พี่เอิร์ธจะให้คิตตี้พูดไหมล่ะคะ อ๋อ อาทิตย์หน้าแม่คิตตี้จะมากรุงเทพนะคะไว้คิตตี้พาแม่มาคุยกับพี่เอิร์ธนะคะ
แม่
พาแม่มาคุยกับคุณเอิร์ธ
ก็ใช่นะสิคะ อย่าบอกนะคะว่าพี่เอิร์ธลืมอ่ะ พี่เอิร์ธลืมเหรอคะเมื่อคืนนี้เรายังสัญญากันอยู่เลยว่าถ้าแม่คิตตี้มาให้พามาเจอพี่เอิร์ธได้เลย
เฮ้ย
ชัดเจน
พี่ครับ งั้นพี่ถามหนูตรงๆเลย สิ่งเนี้ย มันใช่ของหนูไหม
เฮ้ยพี่พกมาทำไมเนี่ย
ทำไมกางเกงในตัวนั้นมาอยู่ที่นี่ได้อะ
ฮะ แล้วทำไมลี่รู้เรื่องด้วยอ่ะแล้วตกลงกางเกงในที่มันของใครอ่ะ
คือ พี่เอิร์ธ อยากรู้จริงๆเหรอคะ
จริงๆ
และแน่ใจนะคะว่าจะรับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนได้อะ
แน่ใจพี่งงไปหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อคืนนี้บอกพี่มาเร็ว
คือเมื่อคืนพี่เอิร์ธกับพวกเรา3 คน ไม่ค่ะลี่ไม่อยากพูดถึงเรื่องเมื่อคืนอีกอะ
เอาลี่
พี่ลี่รอหอยด้วยค่ะพี่ลี่
คุณนายคะ สะใภ้ใหญ่ทีเดียว3 คนเลยค่ะ
เวลานี้มันต้อง music มันต้องปาร์ตี้เชอรี่จัดมา วู้ไว้
ว้าย
เพลงโปรดซะด้วย จิตวิญญาณมาเลย จิตวิญญาณมาเลยค่ะ
เพลงมันออกจะเซ็กซี่แต่ทำไมพี่เอิร์ธแต่งตัวมิดชิดขนาดนี้ล่ะคะ
เอา
ชอรี่ว่าไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
เหรอ
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่านมิดชิด
มิดชิดไปเหรอ
มิดชิด
ไป
เอาเซ็กซี่ใช่ไหม
เลย
ค่ะใช
เซ็กซี่ใช่ไหม่ได้เลย
เซ็กซี่
ขอเซ็กซี
ค่ะจัดให้เลยนะ
ค่ะ
่
คะ ยัง
ไอ้
พอยัง
ไม่ผ่านอ่ะ
พอยังพอยัง
ยังไม่ผ่านเนาะ
อีก
ไม่ผ่าน
ขึ้นอีกเหรอขึ้นอีกเหรอขึ้นอีกเหรอ
ขึ้นอีกพี่เอิร์ธ
ต่อไปท่าไม้ตายเลยนะท่าไม้ตายเลยนะ
รอดูค่ะ
ไม่มีเซ็กซี่กว่านี้เลยนะ
โอ้โห
ดูนะลูก ดูแล้วจำ
โอ้โห เดี๋ยวนะคะ นี่ว่ามันก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีพี่เอิร์ธลี่เพิ่งได้ตัวนี้มาใหม่พี่เอิร์ธเอาไปใส่ดีกว่าค่ะ
อะไรคะอะไรคะ
นี่ค่ะ
อะไรอ่ะ ให้พี่ใส่อันนี้เหรอ
อันนี้แหละ
โอเค
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เพื่อเพื่อนสาวเจ๊จัดให้
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต